สวัสดีตอนเช้าครับกับพี่ๆเพื่อนๆสื่อมวลชนนะครับ เพื่อนๆในวงการสื่อมวลชนของเราของจังหวัดพัทลุงนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับเนื่องจากว่าเป็นน้องใหม่สักนิดหนึ่ง <laughs> มาทำงานที่พัทลุงตั้งแต่เดือนตุลาปลายเดือนนะครับผมธานินทร์ ทองขโชคครับประชาสัมพันธ์จังหวัดพัทลุง ก็ย้ายมาจากจังหวัดตรังครับอยู่ที่จังหวัดตรัง ห้าปี ครับห้าปีก็ถือว่าเกินโควต้าที่ทางกรมกำหนดไว้ แต่ว่าเป็นการขอครั้งแรกห้า ปีหนึ่งจากสี่ปีเป็นห้า ปีที่หกนี้ก็ไม่ขอเพราะว่า รู้ว่าต้องถึงไม่ปีนี้ปีหน้าก็ต้องโดนย้ายก็เลยไม่ขอ แต่ว่าพูดเล่นๆกับนายว่าถ้าย้ายก็ขออยู่ใกล้ๆนี่แหละใกล้ๆตรังก็ไปซื้อบ้านไปที่ตรัง ก็เป็นไปตามเป้าหมายนะครับก็คือย้ายมาจังหวัดพัทลุงใกล้ตรังแล้วก็ใกล้สงขลาคือบ้านเดิมนะครับ บ้านเดิมอยู่สงขลา ก็มาอยู่ที่พัทลุง สามสี่ เดือน ก็หลายท่านก็ได้พูดจาทักทายกันแล้วนะครับแต่ว่าบางท่านก็ยังไม่ได้ แค่เจอกันในงานนะครับยังไม่พูดจาทักทายกันก็ขออนุญาตว่าบางทีพอมาสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดไม่เหมือนสวทเหมือนผอซึ่ง <laughs> งานเยอะมากทุกวันมีคิวงานออกพื้นที่หรือไม่ก็งานประชุมที่จังหวัดหรือออกพื้นที่ข้างนอกนี่นะครับ ก็หาโอกาสที่จะไปพบปะกันค่อนข้างจะ ยากนิดนึงแต่ว่าก็ ว่าเจองานไหนก็อยากจะได้พบปะพูดคุยทักทายกันนะครับ ก็ยินดีนะครับหรือว่าใครมีเวลาว่างแวะเข้าที่ศาลากลางก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพัทลุงนะครับถึงผมไม่อยู่มีน้องการผู้ช่วยแล้วก็น้องๆก็ทานกาแฟกันได้ครับยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยสำหรับงานวันนี้ก็เป็นงานเล็กๆที่กรมประชาสัมพันธ์นะครับจัดงบประมาณมาก้อนเล็กๆ <laughs> พูดกับน้องการอยู่ว่าทำไงเราจะได้มีเพื่อนๆสื่อมาพบปะทานข้าวกันบ้างนะครับ แต่มา สวนเสฮากันบ้างตามภาษาคนสื่อนะครับทำงานประชาสัมพันธ์แต่ว่าก็งบประมาณจำกัดนะครับทุกอย่างการทำงานก็ต้องมีงบประมาณเมื่องบประมาณจำกัดก็ได้ในวงจำกัด เพราะฉะนั้นก็อาจจะจำกัดด้วย นะครับทั้งสถานที่ก็จำกัดนะครับงบประมาณอาหารอะไรต่างๆก็อาจจะไม่เต็มที่ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ส่วนงานในวันนี้ครับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจัดโดยได้รับมอบจากกรมประชาสัมพันธ์ที่ได้มอบงบประมาณมานะครับดำเนินการในเรื่องของการ เผยแพร่ข่าวสารเพราะว่า เขาบอกว่ากรมประชาสัมพันธ์ก็เป็นหน่วยงานหลักในการสื่อสารประชาสัมพันธ์ในพื้นที่จังหวัดนะครับ ทางกรมก็ให้งบมาแล้วก็ในระยะขณะนี้นะครับเรื่องที่ต้องการสื่อสารก็คือเรื่องของการเลือกตั้งเพราะว่า ข่าวสารต่างๆเนี่ยเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยทุกท่านก็ติดตามฟังข่าวกันทุกวันนะครับมีการ ย้ายพรรคมีการ ตั้งนายกกันทางจอทีวีอะไรก็มีทุกวันนะครับ ทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดก็เลยจัดกิจกรรมนี้ขึ้นเพื่อวันนี้นะครับเราสื่อมวลชนจะได้มีข้อมูลเบื้องต้นนะครับในการติดตามข่าวสารการเลือกตั้งของจังหวัดพัทลุงว่า มันเป็นไปแนวทางใดนะครับการจัดการเลือกตั้งในจังหวัดพัทลุงจะมี แนวทางอย่างไรมีความคืบหน้าไปอย่างไรนะครับแล้วก็ คำถามที่เกิดขึ้นในใจของทุกท่านนะครับคิดว่าพอดูข่าวทั้ง ทีวีนะครับดูจากโซเชียลต่างๆเนี่ยก็อาจจะเกิดคำถามขึ้นหลายคำถามนะครับในวันนี้เราก็เลยเอาผู้ที่รับผิดชอบเรื่องการเลือกตั้งโดยตรงเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับมาให้คำตอบเบื้องต้นนะครับเพราะว่าการประกาศ ยุบสภาหรือว่าการ เลือกตั้งก็ยังไม่ประกาศนะครับว่าประกาศวันไหนเลือกตั้งวันไหนก็ยังไม่ประกาศแต่ว่า แนวทางต่างๆเนี่ยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็วางไปแล้วนะครับโดยเฉพาะกกตซึ่งวันนี้ผอ.กกตนะครับก็จะมาพูดด้วยท่านตัวท่านเองนะครับ รวมทั้งรวมทั้งจังหวัด ซึ่งจะมีหน้าที่ เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งด้วยประสานงานการเลือกตั้งนะครับสนับสนุนการเลือกตั้งกับกกตเนี่ยครับโดยท่านปลัดจังหวัดก็จะมาพูดว่าจังหวัดเรามีแนวทางอย่างไรในการสนับสนุนการเลือกตั้ง ในพื้นที่ให้เป็นไป โดยความบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็ มีผู้มาใช้สิทธิ์ มากที่สุดนะครับเพราะว่าตัวเลขการใช้สิทธิ์เลือกตั้งทราบว่าจังหวัดพัทลุงเนี่ยของเราตัวเลขค่อนข้างสูงนะครับอยู่ top five หลายเรื่องนะฮะทีนี้ถ้าการเลือกตั้งครั้งต่อไปก็คาดหวังว่า ผู้มาใช้สิทธิ์ของจังหวัดพัทลุงก็คงจะอยู่ในระดับต้นๆเหมือนกัน ถ้ามาใช้สิทธิ์น้อยกว่าครั้งที่ผ่านมาก็ถือว่าการประชาสัมพันธ์ของเราก็ค่อนข้างจะไม่สำเร็จ โดยเฉพาะประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับอาจจะ ถือว่าการประชาสัมพันธ์ไม่ทั่วถึงไม่ดีเท่าที่ควรนั่นอยู่ที่ความรับผิดชอบของผอ.ซึ่งด้วยนะครับสวท สักครู่หนึ่งนะครับใกล้ถึงเวลาตอนนี้ท่านปลัดจังหวัดก็มารออยู่แล้วครับผอ.กกตรวมทั้งหัวหน้า ฝ่ายกฎหมายที่จะมาขึ้นเวทีพูดคุยวันนี้ก็จะมาให้คำ ตอบกับพวกเรานะครับทีมทีมสื่อ รวมทั้งจะเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้สอบถามซักถามนะครับว่าการจัดการเลือกตั้งในครั้งต่อไปนี้จะเป็นไปแนวทางใดนะครับ การดูแลความปลอดภัยเป็นอย่างไรการดูแล ผู้ใช้สิทธิ์การรณรงค์ให้มีผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยมากขึ้นหรือว่ามากกว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำอย่างไรเดี๋ยวทางกกตท่านผอนะครับท่านปลัดจังหวัดก็จะมาให้ข้อมูลให้คำตอบนะครับ ตอนนี้ก็ท่านก็มารออยู่แล้วต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่มาประชุมกันในวันนี้มาร่วมประชุมในวันนี้ครับก็คาดหวังว่าการประชุม คงจะให้ ประโยชน์กับ ท่านนะครับไม่มากก็น้อยแล้วก็คงจะไปช่วยสนับสนุนการจัดการเลือกตั้งของจังหวัดได้เป็นอย่างดีแล้วก็ผลการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในเร็วนี้ก็คงจะมีตัวเลขอยู่ในระดับต้นๆเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาครับขอบคุณครับ